สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือทำไมคุณจึงเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับคนอื่นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษรนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ ตัว F ตัว G นะคะ E K W Y แล้วก็ X ค่ะ คีย์เหรอ กุญแจอะไรบางอย่าง โอเค <laughs> เสียงอืดๆเนาะ ได้ยินไหมเอ่ย หรือว่าเราได้ยินอยู่คนเดียว กล่องสีสวยมากมายเลย มาค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ไพ่บอกถึง energy ทั่วๆไปตอนนี้ก่อนเนาะว่ายังไง กุญแจอะไรเนาะ Oops The World ค่ะ ใบแรกมาก็น่ารักเลยเนาะ จึ้งจึ้งจึ้งตามด้วย Page of Wands นะคะ มีความรู้สึกเหมือนได้ energy อะไรบางอย่างเกี่ยวกับต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ถ้าใครมีแพลนว่าจะไปเที่ยวเนาะ หรือว่ามีคนไกลมาหา หรือว่าได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างจากคนที่อยู่ไกลตัวจากคุณนะคะ เหมือนจะแบบมีเรื่องดีๆ มีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้คุณอมยิ้มมีความสุขเนาะ ถ้าใครแบบรออะไรเอกสารเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่าง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มันเป็นอีก feeling หนึ่งคือ feeling ของการขยับขยายอะขยับขยายอะไรบางอย่างจากที่ตัวตนเดิมของคุณมีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เป็นการขยับขยายความรู้สึกจากภายใน การขยับขยายการตื่นรู้อะไรบางอย่าง หรือว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือแบบมี plan ที่จะแบบพาตัวเองออกไปจาก comfort zone ออกไปจากที่ที่เดิมที่ มันอาจจะคับแคบเกินไปสำหรับคุณหรือว่าแบบ คุณเต็มอิ่มกับตรงนั้นมากแล้วอะค่ะ เช่นแบบอยู่ในบริษัทเนี้ยอยู่ในแผนกเนี้ยเรียนรู้จนเต็มอิ่มแล้วเนาะเจ้านายอาจจะ offer ว่าย้ายแผนกไหมย้ายไปอยู่บริษัทแม่ตรงจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะลักษณะของการเคลื่อนย้ายขยับขยายของตัวคุณเนาะให้ใหญ่ขึ้นดีขึ้นก้าวไกลมากขึ้นอารมณ์ feel ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดูคุณมีความสุขดีนะบางคนตื่นเต้นเนาะแอบตื่นเต้นไม่ต้องกังวลใจไปนะคะพี่ไพ่แวะมาบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะมันน่าจะเป็น key มี pain point อะไรบางอย่างด้วย ก็ พี่ไพ่ยังไม่ได้ให้บอกอะไรมากอุบเอาไว้นิดนึงละกันแต่ว่าเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาฟัง random กันต่อเนาะว่าทำไมคุณจึงเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับคนอื่นนะคะ พลังงานไพ่ดีมากเลยนะ <gasps> Queen of Pentacles ทุกคน <laughs> ฉันรักเธอ รักคุณเข้าแล้ว Seven of Swords นะคะ อีกสักใบหนึ่งเนาะ โอ้ว้าว The Star ค่ะคุณเป็น star ตัวจริงเลยเนาะเป็นดวงดาวเป็น คนที่ส่องแสงทอประกาย พี่ไพ่บอกกับเราว่าเรื่องหนึ่งเนาะที่น้ำหนักค่อนข้างมากก็คือความสามารถในเรื่องของหน้าที่การงานการบริหารผู้คน การบริหารจิตใจคน อันนี้เป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆสำหรับคุณนะคะ ถ้าได้อยู่ในตำแหน่งของเจ้านายหรือตำแหน่งที่สูงๆเนี่ย จะเป็นตำแหน่งที่ เรียกได้ว่าเหมาะสมกับคุณมากเลยอ่ะคุณเป็นคนที่ บริหารคนอื่นแบบไม่ได้ไปยืนเหยียบบนหัวเขาอ่ะแต่เป็นคนที่ถ้าได้ต้องดูแล ใครแล้วอะค่ะคุณจะบริหารคนอื่นด้วยจิตใจอะเอาใจตัวเองไปใส่คนอื่นเนาะไม่ได้มองว่าใครสูงกว่าต่ำกว่าอยู่ฐานะอะไรมีตำแหน่งอะไร เวลาบริหารใจใช้ใจบริหารคนนะคะเอาตัวของคุณเองอะไปนั่งอยู่ในใจของคนอื่นให้ได้นะคะหรือว่าเอาชนะจิตใจของผู้คนที่อยู่รอบข้างอะค่ะด้วยคุณงามความดีด้วยความสัตย์จริงด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะไม่ได้โหยหา ตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงหรือว่าหลงไหลในหัวโขนแต่อย่างใดนะคะแต่เป็นคนที่ คุณคู่ควรกับการมีบารมีแล้วก็อำนาจจริงๆเลยแหละ มันควรที่จะได้อยู่กับคุณมากๆเพราะว่า เหมือนคุณมีพื้นฐานแห่งความดีเป็นตัวรองรับแล้วเนี่ย มันทำให้กิจการหรืองานใดๆอะค่ะมันขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีเนาะมัน smooth มันแบบ มันจะลงจิตใจของผู้คนอะมันทำให้คนที่อยู่รอบข้างอะค่ะถ้าเขาเป็นลูกน้องอย่างเงี้ย เขาก็จะเต็มใจอยากทำงานให้คุณเนาะอยากที่จะ พร้อมที่จะร่วมลุยร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณนะเพราะเขารู้ว่าคุณจะไม่ทิ้งเขาเนาะในวันที่ลำบากอะค่ะก็จะ อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันหรือว่า ในวันที่เดือดร้อนนะเขารู้ว่าคุณจะไม่เอาตัวรอดคนเดียวแน่นอนคุณจะต้องกลับมาช่วยหรือว่าแบบพยายามทำอะไรสักอย่างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะคุณมีลักษณะบุคลิกที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะสูงแบบหัวใจนี่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่มั่นคงนะคะไม่หวั่นไหวเลย ไม่หวั่นไหวกับคำติฉินนินทาของผู้คนไม่หวั่นไหวกับอุปสรรคที่จะเข้ามาท้าทายในชีวิต ไม่หวั่นไหวกับกิเลสที่เข้ามากระซิบและชวนคุณไปทำเรื่องราวอะไรไม่ดีคือแบบ เรียกได้ว่าต่อให้อยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะหรือว่าอยู่กับผู้คนมากมาย คือมันจะ ในกลุ่มคนแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเนาะที่มันจะ มีทั้งคนที่ดีมีคนน่ารักมีคนที่หวังดีมีคนประสงค์ร้ายเยอะแยะไปหมดเป็นเรื่องปกติคละเคล้ากันไป แต่ คุณจะ เป็นคนที่จัดการกับ อะไรที่เป็นปัญหาได้ค่อนข้างรวดเร็วและเฉียบขาดความหมายก็คือคุณจะไม่ปล่อยให้แบบปลาเน่าตัวเดียวแต่แบบมันน้ำมันเน่าทั้งหนองทั้งบึงอะไรอย่างเงี้ย คุณจะคอยดูและจัดการเช่นถ้าได้กลิ่นตุๆแล้วว่า มีเรื่องไม่ดีมีคนไม่ดีเข้ามาคุณจะค่อยๆจัดการด้วยวิธีของคุณหรืออาจจะใช้เทคนิคแบบ เติมน้ำดีไล่น้ำเสียอะไรทำนองเนี้ยมันมีวิธีอะไรบางอย่างแต่คุณอะ ด้วยความที่มีหลักการแล้วก็แน่วแน่ในหลักการของตัวเองมากๆอะค่ะคุณจะ แยกแยะเรื่องดีและไม่ดีได้ชัดเจนนะคะเช่นคือมันไม่ได้แปลแบบว่า อ๋อคนนี้ไม่ดีใช่ไหมไล่ออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบอะไรรอบด้านเหมือนกันว่าคนนี้ไม่ดีแต่ลองเอามาชั่งใจซิข้อดีใน10ข้อเนี้ยดีเกินครึ่งหรือเปล่าเสียเกินครึ่งหรือเปล่าแล้ว พูดคุยได้ไหม ตักเตือนได้ไหม ถ้าตักเตือนแล้วเนี่ยเขายอมรับฟังไหม เขาดื้อหรือเปล่า ควรจะให้โอกาสครั้งที่1ปรับตัวไหม ครั้งที่2ดีขึ้นไหม ครั้งที่3ยังยืนการที่จะเป็น บัวใต้ตมเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ดูไปนะคะ แล้วค่อยๆจัดการตามขั้นลำดับ คุณเป็นคนที่แบบบริหารอำนาจของตัวเองได้ดีอ่ะคือใช้เฉพาะที่จำเป็นนะ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะจะไม่ใช้ สิ่งนี้กับคนอื่นเลยนะคะ จริงๆพยายาม เหมือนกับ พยายามที่จะใช้ใจแลกใจหรือว่าซื้อใจผู้คนที่อยู่รอบข้างอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากใช้เรื่องอื่นๆเลย แต่ว่าบางทีอ่ะ มันเหมือนมันก็อาจจะต้องใช้เทคนิคอะไรบางอย่างที่จะแบบ ดึงหรือจูงใจให้คนเหล่านั้นนะคะ เขาอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพัฒนาเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขก็ได้นะคะ ในความเป็น leader หรือผู้นำของคุณเนี่ย เราชอบวิธีการที่คุณชี้นำนะ คุณจะเป็นเหมือนคนที่แบบมองภาพรวมแล้วมองอะไรไกลๆอ่ะ เหมือน จะทำโปรเจกต์หรือจะทำอะไรสักอย่างค่ะ คุณมักจะปล่อยให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมีส่วนในการตัดสินใจด้วย แต่คุณจะคอยดูควบคุมทิศทางเหมือนกัน คือไม่ใช่ว่าแบบรวบอำนาจเบ็ดเสร็จอะชี้ถูกชี้ขาดชี้ซ้ายชี้ขวากับ คนที่อยู่รอบข้าง คืออันเนี้ยมันดีนะ มันไม่สร้างความอึดอัดให้กับคนที่อยู่รอบข้าง คือ ให้เขาก็เห็นคุณค่าในความสำคัญของตัวเองเช่นเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันนะคุณก็มี guideline อะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่ายอมได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยโปรเจกต์นี้หรือว่าสิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่ต้องตัดสินใจเนี้ย มันสามารถเสี่ยงได้นะคะ เสี่ยงได้ 30% เสี่ยงได้ 50% ในความหมายก็คือ ให้เขาได้ตัดสินใจด้วย คุณตัดสินใจด้วย แล้วดูว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้อันตรายเกินไป โปรเจกต์นี้อันตรายเกินไป คุณอาจจะต้องแบบ ขอเนาะ ขอความกรุณา ขอความร่วมมือจากคนรอบข้างเพื่อที่จะแบบตัดชั่วลงไปแล้วขอเดินในเส้นทางนี้ เพราะว่า เหมือนกับชั่งใจแล้วเนี่ยอันตรายเยอะเหลือเกิน คือจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจคนเดียว เพราะว่าขอแบกรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ อันเนี้ยถ้าคนอื่นเขาสังเกตเห็นแล้วเขาสามารถซึมซับนะ เขาจะรู้ว่า คุณเนี่ยคือโคตรเดอะแบกเลยนะ คือที่สุดของความเป็นเดอะแบก ความดีความชอบเนี่ยยินดีที่จะให้เครดิตกับคนทุกคน บางทีเขาไม่เกี่ยวเลย แต่ก็ขอมอบให้นะคะ อยากให้คนคนนั้นเนี่ยมีความชื่นชมยินดีกับตัวเอง มีความภูมิใจในตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่เป็นความผิดเนี่ย มักจะขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว อันนี้มันก็ไม่ใช่การเอาเปรียบตัวเองหรอกนะ เพียงแต่เหมือนกับว่า เหมือนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่มีศักยภาพมากกว่าในการรับความเสี่ยงหรือว่าความผิดที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ ก็ อันนี้มันก็จะทำให้คนอยู่รอบข้างรู้สึกปลอดภัยด้วยเนาะคือแบบฟีลอารมณ์ว่าถ้ามี อะไรที่เป็นเรื่องผิดเนี่ยเขาจะไม่ซวยอะแบบโดนพานหรือว่าโดนชี้โดนเพ่งโทษว่าเพราะเธอไงเธอทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะหรือในอีกแง่มุมหนึ่งอะคุณเป็นคนที่ไม่ชี้นิ้วใส่คนอื่นนะในความหมายก็คือ จะไม่ใช่คนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรโยนความผิดให้คนอื่นอะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะป้ายขี้อะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณเนี้ยโยนให้คือแบบ เข้าใจธรรมชาติของชีวิตของมนุษย์เนาะว่าความถูกความผิดอะเป็นเรื่องปกติมากๆฉะนั้น ตัวคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่กับใครนะคะถ้ามันมีความผิดหรือมันมีเรื่องอะไรที่ คุณข้องหมองใจกันอะ คุณมักจะดูก่อนว่า มันเป็นความตั้งใจของเขาไหมสมมติคนในครอบครัวก็ได้ค่ะมันมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วแบบทะเลาะกันเนี่ย มันมานั่งดูได้เนาะว่าเขาจงใจหรือเปล่าเขาตั้งใจไหม หรือเขาดื้อหรือเขามีปมหรือเขามีอะไรเอา เขาเรียกอะไรอะเหมือนเอาปัญหามาถอดเป็นชิ้นๆส่วนๆแล้วแยกดูว่า อันไหนคือปัญหาจริงๆอันไหนเป็นอารมณ์ อันไหนเป็นความไม่เข้าใจสงสัยไม่กระจ่างอะไรทำนองเนี้ยเอามานั่งแหวกแหวกดูเนาะเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะไม่ใช่แบบพอเกิดความผิดพลาดปุ๊บเนี่ยโอ้โหหัวร้อนเลยอยากจะหยุมหัวใครสักคนเนาะเพราะว่าภายใต้ความผิดพลาดครั้งหนึ่งอะค่ะมันเต็มไปด้วยอะไรมากมายที่อยู่ เหมือนเขาเรียกนะ ภูเขาน้ำแข็งอะเนาะคืออุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วแต่ข้างในเนื้อในนั้นอะมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่คุมได้ควบคุมไม่ได้เยอะแยะนะคะ หรือ พูดได้ว่าคุณเป็นคนที่ให้อภัยคนเก่งนะ ให้อภัยคนเก่งแล้วก็ควบคุม สถานการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดในชีวิตของตัวคุณได้ดีไม่ได้แปลว่าเป็นพระอิฐพระปูนไม่รู้สึกรู้สานะรู้สึกเหมือนกัน ไม่ถือสาไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะคะ รู้สึกแต่เหมือนแบ่งแยกได้อะแบ่งแยกได้ว่า อันนี้คือคำผิดครั้งแรกนะ อันนี้เขาคงไม่ตั้งใจมั้งอะไรอย่างเงี้ยให้โอกาสทุกๆคนที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณอะได้พิสูจน์ได้เป็นตัวตนของเขาอย่างเต็มที่แล้วดูว่าเนื้อแท้ของคนเหล่านั้นน่ะเป็นเช่นไรนะคะแล้วเดี๋ยวท้ายที่สุดเราค่อยไปเชื่อทีหลังว่าคนคนนี้จะเก็บไว้ในชีวิตดีหรือไม่นะคะแต่จะบอกว่าถ้าไม่ร้ายกาจกับคุณจริงๆนะคุณไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่าเดินออกไปจากชีวิตใครหรือว่าตัดใจใครออกไปจริงๆหรอก คือ ความใจกว้างใจใหญ่ของคุณอะ มันเยอะมากๆอะเยอะชนิดที่ว่าคือหลายครั้งอะคนที่เคยทำร้ายคุณหนักๆในชีวิตอะทุกวันนี้คุณยังดีกับเขาอยู่เลย ไม่ได้แบบว่าตัดออกไปจากสารบบแล้วก็คือไม่หันไปแยแสหรือว่าไม่หันกลับไปมองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเหมือนแบบ มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากพอเนาะมองเห็นโลกมามากพอรู้ว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละผู้คนก็เป็นแบบนี้แหละแล้วความเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะคะ อีกอันนึง อันนี้น่าสนใจพี่ไพ่บอกว่า ในความน่าสนใจอ่ะหลายคนอ่ะเขาจะมึนงงกับความเป็นตัวคุณนะคะบางคนเขาจะนึกว่าคุณเป็นคนอ่อนหวานบางคนเขาจะนึกว่าคุณเป็นคนขี้อิจฉาบางคนเขาจะนึกว่าคุณเป็นคนขี้โกงคือแบบ แต่ละคนอ่ะมองคุณผ่านแว่นสายตาของตัวเองหมายความว่าถ้าคนนั้นน่ะมีจิตใจขี้อิจฉาเขาจะเพ่งจ้องแล้วคิดไปว่าคุณก็น่าจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆแบบนี้ หรือคนที่เป็นคนขี้โกง เขาก็จะดันไปเห็นความเก่งความฉลาดของคุณแล้วก็ตีไปเองว่าคุณน่าจะมีมุมมองที่ขี้โกงเหมือนกัน มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนมองมาจากมุมไหนอะไร อันนี้มันเป็นลักษณะของคนที่มองแบบผิวเผินนะ ต้องคนที่รู้จักกันมานานมากพอถึงจะสามารถ มองทะลุเข้าไปในจิตใจหรือว่าสัมผัสได้ถึงความดีความงดงามมหาศาลเนี่ยที่อยู่ภายในอันนี้เราไม่แน่ใจว่าคุณตั้งใจไหมตั้งใจที่จะตั้งการ์ดให้เห็นความรั่วให้เห็นความผิดพลาดให้เห็นความ เลอะเทอะบ้างอะคือเหมือนแบบว่า ตัวตนฉันก็มีหลายด้านนะเฉดสีฉันก็มีหลายเฉดสีแล้วแต่ตัวคุณเลยคุณตั้งตัวมาเป็นนิสัยยังไงเดี๋ยวฉันจะแสดงกลับไปให้คุณรู้เช่นเดียวกันอันนี้ไม่ใช่ลักษณะของการตอบโต้แบบเอาคืนนะแต่แบบว่า มาลองดูกันสักตั้งว่า คุณจะสามารถมองทะลุเห็นจิตใจลึกๆของฉันไหมหรือว่าในท้ายที่สุดอ่ะคุณก็จะยอมแพ้ต่ออำนาจความมัวหมองในใจของคุณเองอ่ะแล้วก็ไม่สามารถมองทะลุเข้าไปเห็นเนื้อในของตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน นะคะมันจะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้เนาะ จะบอกว่า ความมีอีโก้ในตัวคุณก็มีนะแต่คุณเลือกใช้เฉพาะกับบางคน ความมีอีโก้เนี่ยบางทีก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าบางทีบางครั้งอะการที่เป็นคนดีมากๆมันก็จะมีคนที่เข้ามาเอาเปรียบหรือว่าเข้ามา เสาะแสวงหาผลประโยชน์อะไรจากคุณโดยที่ เขาเรียกอะไรอะ มันก็เหยียบย่ำไปเรื่อยๆอะถ้าเราไม่เบรกถ้าเราไม่หยุดเขาอะค่ะ แต่ว่า ถ้าเขาเหมือนแบบงงๆดูไม่ออกว่าคุณเป็นคนยังไง หรือว่า เห็นความอันตรายในตัวของคุณบ้าง เห็นความร้ายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ ศัตรูหรือใครบางคนที่เจตนาที่ไม่ดีอะค่ะ พอเขาจะเข้ามาเขาจะต้องชั่งใจนิดนึง <laughs> ว่าจะเล่นกับคนแบบนี้จริงหรือเปล่า เขาจะต้องหงายการ์ดอะไรออกมา เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างเงี้ย มันจะต้องมีเบรกคิดนิดนึงอะไม่ใช่แบบ ดีจ้าหวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ ใครบางคนที่เอาเปรียบคนอื่นจนเคยชินอะมันได้ใจนะคะอันนี้เหมือนคุณตั้งใจร้ายที่จะสั่งสอนใครบางคนเหมือนกันอะมันก็จะมี feel นี้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นคุณจะปรับตัวให้เข้ากับผู้คนที่อยู่รอบข้างตามความดีความงามเวรกรรม ใดๆก็ตามที่เขาทำมาแล้วโลกหรือว่าจักรวาลเหวี่ยงเข้ามาให้เจอคุณนะคะอันนี้ก็เป็น character ที่น่าสนใจมากมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในคนเดียวเลยเนาะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย